โอเคนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ กับอุณหภูมิ แปด องศานะครับ วันนี้ดูดูให้ดูดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงจันทร์นะข้างหน้า ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะนู่นนะครับ อากาศโคตรหนาวนะ ไปชมกันนะครับ กับเช้า วันพฤหัสนะครับ ที่อากาศ แปด องศาณเมืองเลยนะฮะ หนาวขี้แตกเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือโคตรหนาวนะครับเพื่อนๆ วันนี้ทั้งหนาวทั้งหมอกนะนะครับ อาจจะต้องขับระมัดระวังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันมีหมอกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าอาจจะเจอด็อกตัดหน้าหรือเปล่านะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะโอ้โห นี่นะครับ อุณหภูมิที่หนาวเหน็บนะครับ โอ้หนาวแบบหูอื้อแทบไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะครับ ทั้งหนาวทั้งหมอกนะวันนี้บอกไว้เลยว่าอ่าจะเป็นอากาศคนที่ชอบอากาศหนาวก็ถือว่าที่สุดนะเพื่อนๆมองไปข้างหน้าผมมองแทบไม่เห็นเลยนะหมอกเยอะมากนะเช็ดหน้ากล้องแป๊บนึงเป็น traction control ขี่นะฮะอย่าโอ้โหโดดเลยตะเกีย อุณหภูมิน้ำมันเครื่องยังไม่ได้เครื่องเย็นเยียบเลยนะครับ อ่าน่าจะน้ำมันเครื่องน่าจะเป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันยังเย็นอยู่นะครับยังไม่ มันยัง จะว่ายังไงอ่ะ นะครับเสียงเครื่องมันมีการเคกเพราะว่าอาจจะเกิดจากหนึ่งน้ำมันเครื่องที่อุณหภูมิของเครื่องยนต์ที่ยังไม่ได้นะครับออกมาผมก็ วอร์มเครื่องแค่แป๊บเดียวแล้วก็ออกมาเลยนะเพราะว่าหนึ่งมันสายแล้วนะครับ ดูกันนะครับไปดูกัน อุณหภูมิที่หนาวมากนะครับ โอ้โห หนาวแบบหำหดนะครับเพื่อนๆ โอ้โห โอ้ แบบตอนนี้ผมใส่เสื้อแขนยาว ประมาณสองตัวนะครับรวมกับเสื้อที่ใส่มาทำงานเป็นเป็นสามตัวเพื่อนๆยังหนาวเข้าข้างทรวงในอ่ะเออ มันจะหนาวขนาดไหนวะเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห โค้งแบบโมโตซีพี โอ้ยไม่กล้าว่ะแม่ถนนลื่นยางยังอุณหภูมิไม่ได้นะ น้ำอะไรวะ น่ากลัวว่ะ ไม่กล้าว่ะ น่าจะเป็นน้ำขยะ ถ้าไม่ขยะก็ขี้ยางอ่ะเพื่อนๆ แต่ถนนสวยมากนะ ถนนเส้น เอ่อ เลยเชียงคานน่ะ ค่อนข้างที่จะมีโค้งให้เล่นนิดนึงนะครับ แต่ไม่น่าเล่นโค้งนะครับ มีโค้งให้เล่นแต่ไม่น่าเล่นโค้งยังไงก็คือว่าโค้งเนี่ยมันจะมีไม่ว่าจะเป็นน้ำขี้ยางหรือว่า เอ่อ พวกน้ำขยะนะครับ เพราะว่ามันอยู่แถวบ่อขยะนะครับ มันจะทางผ่านระหว่างถนนเลยเชียงคานเนี่ยมันจะมีบ่อขยะนะครับเพื่อนๆ ไปต่อครับ ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ โอ้โหฟอร์ดนะฮะ ดุดันจริงๆ โอ้โห มา ตอนไหนไม่ฟอร์ด โอ้โห อย่างนี้มีร้อยเจ็ดให้เห็นนะครับ เช่น บ้านอาจารย์เสน่ห์นะฮะ เอ๊ะ แปลกแค่ว่าวันนี้มันบิดติดมือดีจังเลย รถบิดติดมือมากนะครับเพื่อน โอ้โห โอ้ คันนี้ก็ฟอร์เรเจอร์อีกแล้วนะครับ โอ้โห ดูดันไม่เกรงใจคนจริงๆนะฮะ คลิปมันน่าจะตัดทุก สิบเอ็ด นาทีนะเพื่อนผมจะขอแบ่งเป็นสอง part นะครับ ถ้าเกิดคลิปมันตัดก่อนนะ ฝากเพื่อนๆกดดูให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดดูให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์โอ้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจค่าน้ำมันนะครับ ในการขับรถออกมาท้าลมหนาวให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ว่ามันจะหนาวได้อีกไหมเนี่ยบ้านผมเนี่ย สำหรับเพื่อนๆเหล่า biker คนไหนนะครับ ที่อยากมาเที่ยว สัมผัสบรรยากาศหนาวขี้แตกนะฮะที่เมืองเลยนะฮะก็เรียนเชิญนะครับ เพราะว่า มันหนาวจริงๆนะครับ หนาวแบบขี้แตกแต่หามหมดเลยนะครับ ทางไหนดีเอ่ยทางไหนทางนี้ดีกว่า